สวัสดี เพื่อนๆห้องเรียนภาษาจีนหมกโสโจ้ และเพื่อนๆที่สนใจในภาษาจีน ทุกๆคนครับ วันนี้ผมขอเสนอ手掌上的12生肖12 ปีนักษัตรบนฝ่ามือ ซึ่งเป็นเกร็ดความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือ มิ่งหลี่ท่านเหวียน คนจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะผู้สูงอายุชาวจีน ชอบถามอายุด้วยการถามปีเกิด เขาให้เหตุผลว่ามันสุภาพกว่ากัน แถมยังจำง่ายอีกด้วย เพราะปีเกิดไม่เปลี่ยนแต่อายุเปลี่ยนไปทุกปี แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันยุ่งยากและไม่ใส่ใจในการจำ จนกระทั่งผมได้มาอ่านหนังสือมิ่งหลี่ท่านเหวียน และทำความรู้จักกับผัง 12 ปีเกิดบนฝ่ามือ ทำให้ความคิดผมเปลี่ยนไป แล้วเขาวางตำแหน่ง 12 ปีเกิดบนฝ่ามืออย่างไร มีประโยชน์อะไรบ้าง ผมก็จะนำมาแบ่งปันกันณที่นี้ ตำแหน่งแรก เริ่มที่โคนนิ้วชี้ซ้ายนะครับ 鼠是五鼠牛呢牛牛虎呵五虎兔特雾兔龙เลองหลง蛇狮鹅蛇马摩อาหมาหยางอีอังหยาง猴呵偶猴鸡鸡一鸡狗歌偶狗猪吱乌猪ทั้งหมดก็ 12 ปีเกิดของจีน เราก็มาทบทวนกันครั้งหนึ่งนะครับ 鼠牛虎兔龙蛇马羊猴鸡狗猪คราวนี้เราก็มาเทียบกับปีเกิดของไทย 鼠ก็คือปีชวดหนู หนิว ฉลู วัว หู ขาน เสือ ทู่ เถาะ กระต่าย หลง มะโลง มังกร ของเรางูใหญ่ เฉอมะเสง งูเล็ก หมา มะเมีย ม้า หยาง มะแม แพะ โห วอก ลิง จี ลากา ไก่ โก จอ หมา จู กุน หมู การนับอายุจากปีเกิดนั้น ก่อนอื่นผู้นับจะต้องรู้ว่าปีปัจจุบันนั้น เป็นปีอะไร อย่างเช่นปีนี้คือสูเหนียน ปีชวดหนู เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ปีชวด อายุที่เป็นไปได้ของคนเกิดปีชวด คือถ้าเขาเกิดมารอบนึง เขาก็จะมีอายุ 12 ถ้าเขาเกิดมาแล้ว2รอบ เขาก็จะมีอายุ 24 นะ ต่อไปก็ 36 48 60 72 84 96 แล้วแต่ว่าเขาเกิดมาแล้วกี่รอบ อยู่ในช่วงอายุอะไร ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าคนที่เราจะนับอายุนั้น อยู่ในช่วงอะไร สมมติว่าเขาเป็นวัยรุ่นอายุ 20 กว่า เกิด จีเหนียน ปีละกา เราจะนับยังไงดี เราก็เริ่ม นับ 24 ที่สูเหนียน 24 25 26 27 ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นเกิดปีละกาอายุ 20 กว่า เขาก็ต้อง มีอายุ 27 ปี ถ้าเป็นคนจีน นับแบบจีนก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งคือ 28 สมมุติว่า คนที่เราจะนับอายุ เป็นคนหลังเกษียณ เขาก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ขึ้นไป สมมุติว่าเขาเกิดหมาเหนียน ปีมะเมีย เราก็เริ่มนับ 60 ที่สูเหนียน 60 61 62 63 64 65 66 คนผู้ที่เรานับอายุนี้มีอายุ 66 ถ้าเป็นคนจีนบวกไป 1 ก็เท่ากับ 67 ปี